ดาวส่งรูปใหม่ไปครับ เขาจะห้องไหน เออแล้วดาวได้ส่งให้นี่ไหม
Happy birthday
Happy birthday
อายุ30
Happy birthday
อีกรอบอีกรอบ
Happy birthday to you.
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับมันล่วงหน้าหน่อยแต่ว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับผม
ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีงานมีเงิน เยอะๆ
สาธุ
เป็นที่รักของทุกคนนะครับเอาพี่แอน
ขอบคุณนะครับ
โอ้ให้มีก่อนให้มีก่อนให้มีก่อน
มีด้วย มี
พี่ปิ่นแซงคิวมีอ่ะ
ขอบคุณนะ
ก็แก่กว่ามีเรียกพี่ปิ่นนะ
เออ
สุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ
ครับผม
ขอให้ลูกเนี่ย คิดอะไรก็ได้สมความตั้งใจ
ครับ
แล้วก็มาอยู่ใน วงการนี้ขอให้หนูชื่อเสียงโด่งดัง
อืม
ไปนานปีจะเล่นเรื่องไหนก็เป็นพระเอกตลอดกาลของพี่ปิ่นนะคะ
โอ้ ขอบคุณครับ สาธุสาธุขอบคุณครับพี่แอนนะขอบ
โอ้
พี่แอน
คุณครับ
Happy birthday to you นะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอ
อันนี้แหละอยากจะกอด
ขอบคุณครับ
อยากจะกอดพระเอก
พระเอกเลย
ขอบคุณนะทุกคนขอบคุณนะครับแม่เราก็ตกใจว่าแบบทำไมอยู่แบบกำลังถ่ายอยู่แต่ว่ามีเสียงจิ๊ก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 อยู่ข้างหลัง